นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทะลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานาวระสังยุตตา สัตตปาการะรังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัตชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตะชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัจฉัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเรติ คำแปลพระคาถาชินบัญชร พระพุทธเจ้า และพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้ว บนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามหาธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรส คืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี 28 พระองค์คือ พระผู้ทรงพระนามว่า ตันหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าจอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญมาประดิษฐาน เหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากร บ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือ พระโสภิตะ ผู้บริบูรณ์ด้วยสิริ ดั่งพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่าง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระมหากุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ อยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุน เจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัย และเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระทชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง เป็นเครื่องกางกั้น ดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อันหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อม ด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปราการเป็นอาภรณ์ มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครอง7ชั้น ด้วยเดชานุภาพ แห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกรงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวทุกข์ ทั้งภายนอก และภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลม และโรคดีเป็นต้น เป็นสมุตฐาน จงกำจัดให้พินาศไป อย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครองปกปักรักษา ภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธธรรม จึงชนะเสียได้ ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆด้วยอานุภาพ แห่งพระชินะพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วย อานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วย อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้า จงได้ปฏิบัติ และรักษาดำเนินไป โดยสวัสดี เป็นนิจนิรันดร์เทอญ